สวัสดีครับลีโอโชว์กากครับในวันนี้ลีโอมีคลิปเด็ดๆจะมานำเสนออีกแล้วครับพี่ๆครับพี่ๆคิดว่าปืนบีบีกันของลีโอจะเจาะกระป๋องน้ำอัดลมได้หรือเปล่าครับ และในวันนี้นะครับลีโอจะมาทำการทดสอบให้ดูกันเลยนะครับ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลีโอด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับเป้าของลีโอพร้อมแล้วครับเดี๋ยวมีทั้ง3แบบครับเดี๋ยวลีโอจะทดสอบยิงกันเลยครับ ในการยิงนะครับลีโอจะยิงทีละกระป๋องนะครับ ก่อนเล่นทุกครั้งนะครับลีโอจะหาแว่นมาใส่ก่อนนะครับเพื่อป้องกันดวงตาครับ โอ้ยสวยจ้า สวยจ้า หมดแล้ว เดี๋ยวมาดูกระป๋องที่2กันครับ แต่อันนี้มันไม่ยอมทะลุครับไม่รู้เป็นอะไรแสดงว่ามันมีน้ำเยอะครับ มันก็จะทะลุออกไปไม่ได้แล้วปืนกระบอกนี้ครับความแรงเขา300นิดๆเองครับก็เลยยิงออกไปไม่ทะลุครับ เดี๋ยวมาดูในกระป๋องที่3กันครับ นี่ครับลีโอตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูบาดแผลกันครับ ดูครับโอ้โหเข้าหลายนัดมากเลยครับ แต่มันไม่ยอมทะลุครับด้านหลังยังอยู่ดีอยู่เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆลีโอหวังว่าพี่ๆคงจะชอบใจกับคลิปนี้นะครับและถ้าพี่ๆอยากให้ลีโอนำเสนอแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับคลิปเก่าๆของลีโอสามารถดูได้ตรงนี้เลยครับและสำหรับคลิปนี้ลีโอต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ลีโอด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม